ก่อนที่จะส่งไป ซี เอส เอส ดี นะคะ Prewash ที่จำพวก clamp นะคะ จะต้อง Prewash ตามข้อต่อต่างๆ อย่างนี้นะคะ ให้ทั่วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Prewash ตามข้อต่อก่อนนะคะ แล้วก็จับขึ้นมา คลายดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Prewash แล้วก็วางไว้ ชิ้นต้อง Prewash ทั้งหมดก่อนส่ง ก่อนส่ง supply นะคะ แล้วก็วาง วางจากของหนักขึ้นมาก่อน แล้วก็ แล้วก็ตามด้วยของเบา แล้วก็ต่อด้วยของมีคม เพราะว่ามีคมจะไว้ทีหลัง เพราะว่าจะไม่ไม่ให้เกิดการเสียหายนะคะ